จะผิดหรือเปล่าวะถ้าผมจะบอกว่า LEGO Batman Movie เนี่ยเป็นหนังแบทแมนที่ดีที่สุดตั้งแต่หมด Dark Knight Trilogy ไป
Oh, hey, I'm sorry. Just laying down some dope tracks here and you'll see you there. But since you've already interrupted my sick flow, I might as well tell you about my new feature film, the LEGO Batman Movie. Written, directed, sound mixed, choreographed, and painstakingly beatboxed by me, because I'm Batman. In my spare time, I also cut together this trailer filled with some, but certainly not all, of my best hero moments and zingers. So enjoy it. Batman out. Wait, wait, wait. Batman back in. Forgot to drop the mic.
ก็เหมือนที่ทุกคนได้ยินตอนต้นคลิปแหละครับ ผมว่าผมพูดไม่น่าผิดนะ ว่ามันเป็นหนังแบทแมนที่ดีที่สุดนับตั้งแต่หมดของเวอร์ชันโนแลนไป หลายๆคนอาจจะได้รู้ถึงเนื้อเรื่องของแบทแมนเลโก้นี้กันแล้วนะ ก็ประมาณว่าก็ออกปราบศัตรู ตามกิจวัตรประจำวันเขาแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของโรบินที่แบทแมนเนี่ยรับมาเลี้ยงไว้ด้วย มันทำให้เรื่องอ่ะดูมีอะไรมากขึ้นครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยแบทแมนเนี่ยก็ต้องหาทางครับที่จะทำยังไงก็ได้ครับไม่ให้อาชีพของตัวเองเนี่ยจบลงครับ ก็เนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้นะแต่ดูเผินๆเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ป่ะแบบมันก็ทั่วไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีนะแล้วก็แบบมีเยอะมากด้วย จริงๆมันไม่ใช่หนังที่แบบเรามาดูเอาสาระเอาอะไรอย่างงี้นะแต่คือเราว่ามันได้อะไรกลับมามากกว่า อย่างเช่นกฎของแบบเหรียญคนละด้านอย่างเงี้ยอ่ะอย่างมีแบทแมนก็ต้องมีโจ๊กเกอร์ถูกไหมซึ่งเรื่องนี้ครับก็จะตอบคำถามคุณครับว่าทำไมถึงต้องมีทั้งแบทแมนทั้งโจ๊กเกอร์ครับรวมถึงตัวร้ายตัวอื่นด้วย ตัวละครของเรื่องนี้ครับผมมันก็รู้สึกดีนะเวลาดูไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง ชอบว่ะ ถึงตัวละครจะเล่าน้อยครับประมาณ4ตัวเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย4ตัวนี้มันก็พยุงหนังไปจนจบได้นะแล้วก็ ทำให้หนังดูออกมาแบบสนุกไม่น่าเบื่อครับ อย่างที่รู้ๆกันครับมันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะล้อหนังตัวเองครับลามไปถึงล้อหนังค่ายฝั่งตรงข้ามด้วยครับอย่าง Marvel แต่ผมไม่บอกนะว่า <laughs> มันล้อเรื่องอะไรแต่พอคุณดูไปปุ๊บคุณก็อาจจะอ๋อ เพราะมันล้อหนักจริงๆส่วนเรื่องนี้ครับก็ไม่อยากให้ทุกคนกังวลครับว่าแบบเฮ้ยมันจะห่วยไหมหรือมันจะอะไรมันเป็นการ์ตูนนะอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถดูง่ายครับแล้วก็ดูสนุกครับยิ่งแบบแก่ๆไปอย่างเราๆเงี้ยหรือพี่โจ้เงี้ยนี่แอบแซวเงี้ยก็อาจจะชอบครับเรื่องนี้เพราะมันเป็นการที่รำลึกถึงแบทแมนภาคเก่าๆหลายๆเรื่องครับถึงจะออกมาในแบบสไตล์ parody หน่อยอะไรอย่างงี้นะตัวละครที่ออกมาปรากฏในหนังนี่ก็ยิ่งต้องร้องไห้เลยครับเพราะแบบ Easter egg นี่เยอะมากตัวละครบางตัวเราเฮ้ยมึงมาด้วยเหรอวะมันเคยมีอันนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็จะปรากฏมาให้ทุกคนเห็นอีกครั้งครับเหมือนเนี่ยที่พูดมาเหมือนมันจะดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะเหมือนจะแบบเฮ้ย แม่ง ก็หนังการ์ตูนทั่วไปธรรมดานี่หว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีประเด็นที่แบบที่ผมคิดว่าดีนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่จะพูดว่าไงมันก็เป็นปัญหาของทุกคนทั่วไปนั่นคือประเด็นครอบครัวอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าแกนหลักด้วยของตัวละครแบทแมนครับทุกคนจะรู้ใช่ป่าวว่าบรูซเวนมันแบบ เรียกว่าไงอะบรูซเวนเขาจะกำพร้าพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาต้องอยู่ตัวคนเดียวหนังเรื่องนี้ก็จะพาคุณแบบนอกจากจะรู้เรื่องครอบครัวของแบทแมนมากขึ้นแล้วเนี่ยก็จะรู้อีกว่าแบบทำไมเขาต้องต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวหรือไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าหาก แบทแมนเนี่ยต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดเนี่ยจนถึงวันหนึ่งที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยจะเป็นยังไงเรื่องตรงนี้มันก็น่าคิดถูกป่ะและเรื่องนี้มันก็ตอบโจทย์ของเรานะครับมันจะตอบหลายๆคำถามอะที่พวกเราสงสัยแบบเฮ้ยถ้าวันหนึ่งแม่งศัตรูในก็อตแทมโดนจับไปหมดแล้วแบทแมนจะทำอะไรวะ แบทแมนนิสัยอย่างนี้มันจะมีเพื่อนเหรออะไรประมาณนี้ครับแบทแมน Fight Alone เนี่ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมุกตลกอะมุกตลกมันแบบ มันดูล้อมันจิกกัดนะตั้งแต่หนังตั้งแต่ทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้จิกกัดแต่เฉพาะซีรีส์ของตัวเองด้วยคือเราก็คิดถึงเดดพูลระดับหนึ่งนะแต่นั้นคือแบบล้อชิบหายวายป่วงเลยอันนี้แบทแมนก็คือล้อนะก็ล้อเหมือนกันแหละแต่คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเอาพอประมาณอะไรเงี้ยนะพอแบบจริงๆมันก็ถ้าดูดีมันก็ไม่ค่อยพอประมาณเท่าไหร่นะมันก็ดูตลกมันก็ดูแบบ มันก็ดูแรงเหมือนกันนะแต่คือไม่รู้เพราะผมเป็นแฟนดีซีหรือเปล่านะผมเลยโอเคไว้ให้อภัยได้อะไรอย่างงี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งไม่รู้พูดไปก่อนหน้านั้นยังคือค่อนข้างตื่นเต้นนะตอนที่อัดเสียงอยู่เนี่ย คือตัวละครสถานที่อะไรเงี้ยครับเป็น Easter egg แบบเยอะมากเลยนะอย่างใบปิดนะคุณจะเห็นใช่ไหมว่าจะมีพวก Justice League มาด้วยเฮ้ยจริงๆมันมีมากกว่าที่คุณเห็นนะอันนี้คงไม่น่า spoil นะทุกคนน่าจะแบบรู้ๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับคือผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะโดยบางทีด้วยความเป็นแบทแมนแล้วมันเป็นแบบกึ่งๆหนัง parody นิดๆด้วยนะเรารู้สึกแบบเฮ้ยรำคาญแบบพูดนู่นพูดนี่อะไรประมาณเนี้ยแบบว่าแบบล้อตัวเองล้ออะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าโอเคครับพอมันก็รำคาญแหละแต่มันแบบไม่ได้รำคาญมากเท่าไหร่เพราะมีแค่ช่วงแรกกับช่วงท้ายเฉยๆถามว่าคุ้มค่าแก่การไปดูไหมผมว่าโอเคนะ มันคงจะล้างภาพ Bat v Sup หรือว่า Suicide Squad ของแบทแมนไปได้พอสมควรก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปแหละครับว่ามันคือหนังแบทแมนที่ดีที่สุด ตั้งแต่หมด The Dark Knight ไปเฮ้ยผมชอบดูสนุกผมไม่คิดว่าหนังจะมาแบบเบอร์นี้ด้วยซ้ำคือมันความตลกโกลาหล ทุกอย่างที่เลโก้สามารถทำได้ด้วยมันคือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะในการ ทำหนัง LEGO Movie เนี่ยถึงหนังจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ The Lego Movie นะแต่ว่าคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยในโลกของแบทแมนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ LEGO Batman ตอนนี้ก็มีฉายรอบพิเศษอยู่ครับ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 รอบบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็น ก็ไปรอลุ้นกันครับว่าแถวบ้านใครมีภาคซาวแท็กก็โชคดีไป พอดีผมดูภาคไทยครับ ผมเลยไม่ได้คอมเมนต์ถึงเสียงภาคของวิลแอปเน็ตของ ไมเคิลเซล่าแล้วก็แซคเกลเปียนาคิดครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณดูเรื่องนี้จบใช่ไหมคุณก็จะรู้ครับว่าจริงๆแล้วแบทแมนชื่อของเขาเนี่ยมาจากคำว่าอะไร ไม่ใช่แบทค้างคาวแน่นอน อันนี้ผมแอบ spoil นิดๆไว้แล้วกัน โอเค คือทั้งหมดทั้งมวลเวลาดูกันเสร็จมันจะแบบโอ้ขมวดปมมาเป็นเรื่องเดียวกันเลย อันนี้คือไม่ได้อวยนะ แต่คือมาจากส่วนตัวจริงๆที่แบบค่อนข้างชอบเรื่องนี้งั้นก็อย่าลืมไปดูกันครับ The Lego Batman Movie ครับ เป็นหนังแบทแมนที่ไม่ต้องมีสาระอะไรเลยครับ แต่ดูออกมาแล้วเฮ้ยทำไมมันเสือกสนุกกว่า BVS ทั้งนั้นวะ <laughs> เอ้าเกือบลืมครับสำหรับเรื่อง Lego Batman เนี่ยแหละครับ ผมให้คะแนนทั้งหมด 8.5 เต็ม 10 ครับ เพราะว่าผมดูภาคไทยครับ อีกอย่างผมรำคาญช่วงแรกๆกับช่วงท้ายๆนะครับ ที่มันจะมีเสียงแบบแซวตัวเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยหักไปก่อน ผมว่าจะให้คะแนนอีกทีครับ หลังจากที่ดูภาค Soundtrack เสร็จสิ้นแล้วในรอบสื่อนะครับผม วันนี้ HT Review ครับ ก็เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเต็มๆมากกว่านี้นะครับ หรืออาจจะมีคุยรีวิวเรื่องนี้กันแบบจริงจังครับ โดยผมพี่โจพี่ดีมไงเรา Trinity ของ Hero Talk นะ ก็จะมาพูดคุยกัน นะ ก็คอยติดตามให้ดีๆครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ยังไงก็ ฝากติดตามหรือ Subscribe ช่อง Hero Talk ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ